จับได้แฟนมีมือที่3นะครับฟ้องชู้แล้วชนะนะครับสามียังอยู่กับเราจะทำยังไงให้สามีตัดมือที่3ให้ขาดนะครับปัญหานี้มี2อย่างที่คุณต้องแก้ 1. ถ้าไม่อยากได้ตัดจบ แต่ถ้าอยากไปต่อนั่นคือสิ่งที่คุณต้องคิดว่า 1. ทำไงดีให้เราเป็นที่1ในใจของเขา วันนี้สิ่งที่คุณเปลี่ยนไม่ใช่การมี position เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเขาแต่คุณกำลังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นพิษเป็นภัยร้ายมากขึ้นอีกฝ่ายมันก็ยังหาวิธีการครับที่จะทำไงก็ได้ที่จะอยากกับคุณแล้วคราวนี้เพราะมันรู้สึกผูกใจเจ็บกับคุณครับ 1. ต้องเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองเป็นที่หนึ่งในใจของเขาก่อน 2. คนไปหามือที่3ส่วนหนึ่งเพราะเรื่องบนเตียงนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มีความตื่นเต้นมันอาจจะมีความเบื่อซึ่งส่วนนี้มันเป็นส่วนที่เราต้องปรับครับสิ่งที่คุณต้องทำคือเลยครับ 1. ต้องหาวิธีการเป็นที่หนึ่งในใจของเขา การที่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของเขานั่นเป็นเพราะคุณไม่เคยเซตกฎเกณฑ์ในการอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก คุณยอมเขาตลอด ที่ผ่านมายอมตลอดคุณวิ่งไล่ตามตลอดนะครับโฟกัสแต่ที่เขาตลอดเลยแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยโฟกัสไม่เคยพัฒนาไม่เคยคิดด้วยเรื่องนี้และวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาเขารู้สึกว่าคุณเป็นของตายเขารู้สึกว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่299 บาทซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนและสิทธิพิเศษเฉพาะ5ท่านแรกเท่านั้นวิธีการสมัครง่ายๆเพียงแค่1 add line ID @love_ 29 2เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ4แจ้งสลิปไปที่ Line แอด5บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง6เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ